ตอนแรกเหมือนกับว่าโค้ชจะไม่มีใครกดนะครับแต่สุดท้ายแล้วโค้ชก้องก็กดคำสุดท้ายพอดีไปฟังความรู้สึกของพี่ผึ้งกันดีกว่าครับว่าเขารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก่อนที่จะถูกกดก็รู้สึกตื่นตื่นเต้นนิดนึง
กับ
กับบรรยากาศ คือคิดมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะว่า ไม่กดก็ไม่กดไม่เป็นไร
ขอให้ได้ร้อง
ขอให้ได้ร้องแค่นั้นพอแล้ว
แล้วบรรยากาศบนเวทีตรงนี้ The Voice กับที่ทำงาน
ค่ะ อุ้ยต่างกันแน่นอนค่ะ
ยังไงบ้าง
เพราะว่าเวลาเราทำงานนะคะ เวลามีแขกมาพักที่โรงแรมอย่างเงี้ยเขาก็เชียร์เราเขาก็สนุกออกมาเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า enjoy กันไป
ใช่ เพราะมันไม่มีการให้คะแนนหรือว่ามันมีการกดดัน
อ่าไม่ไม่ไม่ได้มีการเลือกแบบนี้
ไม่ไม่ไม่เขาก็ต้องชอบเราอยู่เพราะเราร้องอยู่คนเดียว <laughs> เอาอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้นี่คนมาร้องอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดแต่ว่าก็มีโค้ชหนึ่งคนพี่ก้องนั่นเองกดมาเป็นยังไงครับ
ดีใจมาก <laughs> ดีใจมากค่ะ
โอ้เรียกว่ามาแล้วมาแล้วนะครับก็ขอให้โชคดีสำหรับรอบต่อไปแล้วกันนะครับคุณผึ้งครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สังเกตจากเสื้อผ้าที่คุณผึ้งสวมใส่นะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าเธอเป็นสาวเซ็กซี่แต่เจ้าตัวบอกกับเราอย่างนี้ครับ
ถ้าถามว่าทำไมคนอื่นเขาถึงมองเราแบบนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าผึ้งไม่ได้เป็นคนแต่งตัวเรียบร้อย ตรงไหนที่รู้สึกว่าโชว์แล้วไม่น่าเกลียด ก็จะทำก็จะโชว์ตามกาลเทศะเท่าที่ทำได้ เอาให้มันแบบพอพอชวนมองอะค่ะ
เขาว่ากันว่าอย่ามองคนจากภายนอกครับและอย่างที่พี่ผึ้งบอกครับว่าเขาไม่ใช่คนแรงๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่โก๊ะมาก
อืม
และจะโก๊ะขนาดไหนจะน่ารักขนาดไหนไปฟังเลยครับ
อืม
จริงๆแล้วเป็นคนไม่ได้เป็นเหมือนที่เห็นนะคะ คนชอบคิดว่าแบบหยิ่งหน้าดุหรือว่าแบบบางทีอาจจะต้องแบบโหยผู้หญิงคนนี้คีปลุกแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรแบบว่าเปิ่นๆหรือน่าเกลียดน่าเกลียดไม่ได้พี่ทำตลอดอะค่ะพี่เดินถือช่อดอกไม้ จากผู้ชายที่ให้มาแล้วพี่ก็เดินอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเดินให้ดู เดินอย่างเงี้ยค่ะกลับมาตลอดเวลาแล้วเขาก็หายไปเลยพี่ทำอย่างนี้ตลอดเวลามีคนมาจีบถ้าแบบเก๊กๆอะไรอย่างเงี้ยทำตลอด
และนี่ก็เป็นเรื่องลับๆแบบเจาะลึกที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันกับผู้แข่งขัน The Voice เสียงจริงตัวจริงนะครับพรุ่งนี้เราจะหยิบยกผู้แข่งขันคนไหนมาทำความรู้จักให้มากยิ่งขึ้นติดตามได้ใน V Reporter Presented by The Base Condominium
ทางช่อง True Music ช่องนี้เลยครับตามวันและก็เวลาที่ขึ้นด้านล่างตรงนี้นะครับส่วนใครก็ตามที่ดูไม่ทันหรืออยากจะดูย้อนหลังหรืออยากจะไปแชร์คลิปนี้ให้กับใครก็ตามไปกดแชร์ได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะวอยซ์ไทยแลนด์ ดอท คอม วันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ